เนี่ยเหรอ ผ่านไหมมีไหม
หรือต้องเอาเก้าอี้ไป เดี๋ยวเก้าอี้ขึ้นไปบนห้องนอนสองห้อง ขึ้นไปทำไปนะ มาดีนะให้โชคให้ลาภปีใหม่
<laughs> สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอค่ะตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ค่ะ เรียบร้อยนะคะ การเจิม นี่ค่ะ
ถ่ายกับข้าวก่อน
คนเยอะมากเลย มาร่วมแสดงความยินดีนะคะ งานขึ้นบ้านใหม่ค่ะ ของป้าน้อยค่ะ อ้าว ไปพรมน้ำมนต์ค่ะ เย้ รับน้ำมนต์รับน้ำมนต์เย้
ปีใหม่
อ่า
นี่นะครับ
ไป ไหนดูเพชรสิ เพชรลูกชุ่มเลยนะเพชรนะ <laughs> นี่นี่นี่ ค่ะ ทางด้านนอกก็กำลังเตรียมอาหารนะคะ <laughs> ค่ะ น้าหนกจะชอบออกกล้องนะคะ นี่เหมือนหนูเลยน่ารักคิๆนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายกัน อาหารมีอะไรบ้างคะน้าหนก
ฮะ ปลา
มีปลานะคะ มีหม
ขาหมู
ไอ้ยะมีต้
อุ้ยระวังร่วง
มซี่โครงนะคะ ต้มกระดูกหมูซี่โครง ซี่โครงกระดูกหมู <laughs> หมูตุ๋นนะคะ
ดีไหม
นี่